ทำหน้าที่แค่นี้คุณสามารถหารายได้จากโลกออนไลน์ 6 หลักถึง 7 หลักได้เลย เพียงแค่คุณรู้เทคนิคดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลย หน้าที่ของคุณนั่นก็คือคุณเป็นคนที่สร้างสื่อให้กับ FC ของคุณ สร้างสื่อให้กับฐานแฟนของคุณ หรือที่เขาเรียกว่าทำคอนเทนต์เป็นเห็นเงินล้านค่ะ ยุคนี้ถ้าวันนี้คุณไม่ต้องจบสูง วันนี้คุณไม่ต้องมีทุนมาก่อน แต่คุณทำคอนเทนต์เก่งคุณสามารถทำคอนเทนต์สร้างเงินได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับรีวิว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขายของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่สร้างความดังให้คนมาติดตาม ดังนั้นถ้าใครเก่งคอนเทนต์ยุคนี้คุณทำเงินได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และคอนเทนต์นั่นแหละค่ะจะเป็นเครื่องผลิตเงินให้กับคุณ ข้อที่ 2 ค่ะ คุณต้องใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือเครื่องมือต่างๆ ที่วันนี้เขามีให้คุณฟรี แต่สามารถทำเงินได้จริงค่ะครูซ่าค่ะ เริ่มต้นจากการที่ใช้สื่อฟรีทั้งหมดค่ะ สร้างเงิน 1 ล้านแรก ดังนั้นคุณก็ทำได้ค่ะ ไม่ต้องอ้างหรือไม่ต้องโทษนะคะว่าฉันไม่เก่งหรือว่าฉันไม่ได้รวยเหมือนคนอื่น เพราะยุคนี้เป็นยุคที่ถูกการันตีแล้วว่าคนธรรมดาเป็นเศรษฐีง่ายที่สุดค่ะ และข้อที่ 3 เป็นยุคของคนธรรมดาออกมาทำการตลาดเอง ออกมาขายเอง ออกมาเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นดาราในช่องของตัวเองค่ะ คุณรู้ไหมคะ คนหนึ่งคนมีผู้ติดตาม 10,000 คน สามารถทำเงินได้หลักหมื่นถึงหลักแสนค่ะ คุณแค่ทำคอนเทนต์เป็น คุณทำการตลาดเป็น คุณสื่อสารเป็น และที่สำคัญคุณใช้สื่อฟรีเป็น แค่นี้ก็เป็นโอกาสแล้วที่คุณจะมองเห็น แล้วก็มองหารายได้ 6 หลัก ในขณะที่วันนี้คุณเพิ่งเริ่มต้นทำออนไลน์ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลย ที่จะทำให้คุณขายของหรือหาเงินได้ง่าย นั่นก็คือคุณต้องขายตัวเอง หรือสร้างแบรนด์ตัวตน personal branding ยิ่งคุณขายตัวเองเก่งเท่าไหร่ทำให้คนรู้จักมากเท่าไหร่ คนจำคุณได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งขายง่าย เพราะคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากที่สุดค่ะ ดังนั้นใครนะคะที่อยากจะเอาตัวเองมาสร้างรายได้ 6 หลักถึง 7 หลัก และอยากจะเริ่มต้นสร้างตัวตนแบบถูกต้อง แบบมีทิศทาง และมีครูซ่าช่วย confirm และครูซ่าค่ะเอาความลับของตัวเองนะคะ มาถ่ายทอดไว้ในคอร์สนี้คอร์สใหม่ล่าสุด ที่ชื่อว่าครูซ่าสอนสร้างตัวตนให้ครองใจคนค่ะ ยุคนี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนไม่ได้ซื้อคุณเพราะว่าคุณเก่งค่ะ แต่คนซื้อคุณเพราะว่าคุณทำคอนเทนต์หรือคุณเป็นที่รักของ FC ของคุณ คุณครองใจเขาได้ค่ะ เขาเลยรักคุณชอบคุณแล้วก็ซื้อคุณค่ะ ดังนั้นใครอยากได้หลักสูตรการสร้างตัวตน ยุคใหม่จริง ๆ ที่เรียกว่าเพิ่งเริ่มเลยก็สามารถสร้างความดังบนโลกออนไลน์ได้ มันไม่สำคัญว่าใครมาก่อนหรือมาที่หลัง แต่มันสำคัญว่าใครต่างหากที่รู้ความลับในการสร้างตัวตนสร้างความดังยุคใหม่ ใครที่อยากเรียนคอร์สนี้และอยากไปลุยกับครูซ่านะคะ ลงทะเบียนได้เลยค่ะ จากราคาเต็ม 25,900 นะคะครูซ่าให้ราคาพิเศษ 10 ท่านเท่านั้นในคอร์สนี้ 9,900 บาท ยังไม่พอค่ะ 10 ท่านแรก คุณจะได้คัมภีร์ในการสร้างตัวตนยุคใหม่ 21 เทคนิคในการสร้างเพจสร้างเงินล้าน 21 เทคนิคในการสร้างช่อง TikTok ยังไงให้ทำธุรกิจได้ สร้างช่อง TikTok ยังไงให้ทำธุรกิจขายของได้ ขายคอร์สออนไลน์ก็ขายดี และ 21 เทคนิคในการใช้ Line OA สร้างยอดขายค่ะ เรียกว่าเรานะคะจะทำเงินทุกแพลตฟอร์ม สร้างความดังสร้างความน่าเชื่อถือทุกแพลตฟอร์มไปด้วยกัน ถ้าใครพร้อมลุยพิมพ์คำว่าสนใจหรือทักไปที่ Line แอดได้เลยค่ะ 10 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ รับคัมภีร์สร้างตัวตนยุคใหม่ ใครเป็นคนโชคดีมาเจอกันในคอร์สนี้ค่ะ